อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่เป็นน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคมวันนี้วันครูนะครับ สิบหก มกราคมนะครับ วันลุมพินีนัดที่หนึ่งสามแปด นัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาแล้วครับเขาปรับเวลาใหม่นะเพิ่มคู่มวยมาด้วย ปรับเวลาใหม่เพิ่มคู่มวยมาด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเวลาเดิมนะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเวลาเดิมก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสองทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ดสีนะ เริ่มกันที่คู่แรกริบดินมัสดอ มวยขวาอาวุธแรงเปิดหัวทำทุนคู่แรกวันนี้นะครับริบดินมัดดอมวยขวาอาวุธแรงนะครับทีมชาติมาเลเป็นดาวรุ่งอนาคตดีเลยล่าสุดเพิ่งจะชนะทางด้านของเบอร์หนึ่งก่อนหน้านั้นน็อกน้องเบียร์ลาวล้านช้างไปนะครับทางด้านของริบดินมัดดอนะครับมวยขวาอาวุธแรงแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวา แต่ว่าจะต่อยแบบดุดันเลยอะนะครับจะต่อยดุดันนะครับวันนี้ตัวแรกเลยริบดินมัดดอครับต่อยกับโมฮัมหมัด เรโดอินโดนีเซียนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวติดตามรายละเอียดไลฟ์สดกันแล้วกันคู่ที่สองบราซิลกับทางด้านของอูเบตฮัตเซน คู่ที่สองนะครับบราซิลบราซิลเป็นนักมวยไทยนะ บราซิลเป็นนักมวยไทยนะครับอยู่กับพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ใช้สีเสื้อเอกเมืองนนท์นะครับตัวนี้ผิวจัด บราซิลเนี่ย จุดเริ่มต้นของมันเวทีใหญ่อยู่ที่นี่อตกนนทบุรีอตกสามนนทบุรีเนี่ยมาเริ่มที่นี่เลยตอนในรายการมวยดีวิถีไทยผมเห็นครั้งแรกผมติดตาเลยเด็กคนนี้นะครับอยู่กับพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ยอดฝีมือยอด ไอ คิว นะครับฉับฉวยแล้วก็สวยงามนะครับผิวจัดแต่ว่าต้องผิวไว้ได้ตลอดวันนี้ทางด้านของบราซิลนะครับ ซึ่งต่างกับอูเบตฮัตเซนอูเบตฮัตเซนเนี่ยสดมากสิบเก้าปีนะครับ ลูกครึ่ง ปากีอังกฤษราชอาณาจักรอังกฤษนะครับอยู่ที่ลีดเมืองลีดอยู่ที่เมืองลีดนะครับออยู่ที่เมืองลีดผ่านสมัครเล่นมาเยอะตัวนี้นะครับเป็นนักมวยชาวอังกฤษแต่ว่าสายเลือดปากีสถานนะสิบเก้าปีลูกศิษย์ของจอมภพเกียรติพลทิพย์นะก็มาต่อยที่วันลุมพินีเอาไว้แล้วหลายไฟสามสี่ไฟได้ละ ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะต่อยวันลุมพินีก็ต่อยในเมืองไทยมาแล้วประมาณ สี่ห้า ไฟเหมือนกัน นะวันนี้กลับมาใหม่นะครับตัวนี้เด็กวิศวะเคมีเรียนดีด้วยนะครับ เคยชกกับทางด้านของเฟดดี้เฮกเกอร์ตี้มาแล้วแพ้เฟดดี้เฮกเกอร์ตี้แบบขาดใจเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสได้ต่อยกันใหม่ตัวนี้เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายได้หนักได้แรงดักแทงซ้ายด้วยนะครับ คู่นี้บราซิลกับทางด้านของอูเบตฮัตเซนผมไปอูเบตฮัตเซน มันจะได้ลูกหนักลูกแรงนะครับมวยซ้ายขวาได้ด้วยนะครับอูเบตฮัตเซนเดี๋ยวรู้จักแหละวันนี้นะครับอ่าของมาดิกไฟหนึ่งฐานเอกกับขุนพล ซ้ายเจอซ้ายไทยเจอไทยนะครับฐานเอกกับขุนพลนะครับซ้ายเจอซ้ายไทยเจอไทยนะครับสิงห์อีสานกับประการแดนใต้ฐานเอกนายกเอท่าตาลาอยู่ที่สอโชคมีชัยมวยซ้าย นะจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายมาพักห้ายกด้วยการชนะเด็กดอยนะครับวันก่อนที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยวันนี้กลับมาที่สามยกอีกทีหนึ่งวันนี้กลับมาที่สามยกอีกทีหนึ่งต่อยขุนพลออูดอุดรหรือว่าขุนพลช้างบ้านลาดตัวนี้ซ้ายโคตรหนักโคตรแรงเลยซ้ายต้องมนเลยฉายามันซ้ายต้องมนนะอ่าซ้ายหนักซ้ายแดงแล้วซ้ายคมด้วย นะวันนี้ฐานเอกเนี่ยน้ำลายขมคอแหละผมไปที่ทางด้านขุนพลนะครับ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดไลฟ์สดถามว่าขุนพลออูดอุดรหรือว่าช้างบ้านลาดเคยไปวันลุมพินีไหมผมบอกให้เลยว่าเคยไปมาแล้วไปน็อกทางด้านของเพชรชยุทธมาด้วย ไปน็อกเพชรชยุทธมาด้วยเมื่อปีหกเจ็ดนะวันนี้ขุนพลออูดอุดรสายหนักสายแรงนะครับแล้วก็นินมังกรกับโตโยต้าโอ้โหคู่นี้ นินมังกรกับโตโยต้านินมังกรน้ำแข็งไอซ์แลนด์หรือว่าเก้าแต้มสิทธิ์เชฟบุญธรรมอยู่กับกัปตันเคน ต่อยที่วันลุมพินีมาก็ต้องบอกว่าหลายไฟแล้ว ต่อยที่วันลุมพินีมาประมาณ สามสี่ ไฟมันยังไม่แพ้ใครเลยนะ น็อกคมกิจชนะคะแนนเสียงข้างมากลิบดีนน็อกโคจสิทธิ์ท่าชยาสัตว์ล่าสุด ชนะคะแนนทางด้านของเพชรนายา เก๋าเกมกระดูกดีเขี้ยวลากเลยตัวนี้นะครับ เก๋าเกมกระดูกดีเขี้ยวลากมวยขวาวุธแรงแล้ววันนี้ต่อยกับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยซึ่งล่าสุดน็อกทางด้านของยอดอุดร บี เอส มวยไทยไปแบบต้องบอกว่าระทึกเลยวันนั้น คู่นี้ได้เสียคู่นี้ผมบอกให้ได้เสียนะครับได้เสียนะแต่ว่าผมยังชอบทางด้านของโตโยต้าว่ะตัวนี้ใจเพชรเลยนะครับโตโยต้านะครับโตโยต้าแล้วก็เพชรกาฟิลกับโลแกนซาน โลแกนซานโลแกนซานล่าสุดน็อกทางด้านของศักดิ์ศรีโลแกนซานจังหวะฝีมืออาวุธแรงมากนะครับในทีมของอ่าเป็นลูกครึ่ง อ่าเป็นลูกครึ่งนะครับสกอตแลนด์ฮ่องกงลูกครึ่งนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมวยขวาอาวุธแรงนะสำหรับทางด้านของโลแกนซานนะครับมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาอาวุธแรงมากยิ่งต่อยยิ่งดุดันอะโลแกนซาน นะอีกตัวหนึ่งวันนี้นะครับแล้วก็มาถึงคู่ไหนอีกเพชรลำพูนกับเกาะเต่าคราวที่แล้วเนี่ยระทึกวันนี้ต่อยกันอเมริกทีหนึ่งแก้มือล้างตาคาใจเกาะเต่าเป็นมวยเครื่องร้อนช้าแต่ว่าปลายจัด วันนี้เกาะเต่าต่อยกับทองลำพูนทองลำพูนมันจะแรงยกต้นๆวันนี้ไปเกาะเต่าเลยครับน่าจะล้างตาได้คู่รองชาติพยัคฆ์กับอายัดอันบัต เนี่ยในทีมของเมดี้ซาตูเลยตัวนี้เมดี้ซาตูถ้าเป็นมวยไทยอายกก็บอกว่าข้อค่ายใหญ่เลยแหละ สิทธิ์วัชรชัยเลยหรือไม่ก็พีเคสันชัยเลย อายัดอันบัตกับทางด้านของชาติพยัคฆ์ผมออกอายัดมวยขวานะครับจังหวะแข้งขวาหมัดขวานะครับอ่าล่าสุดน็อกทางด้านของเพชรลำพูนมาออกอายัดนะครับ